ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนครูอ้อมชรินรัตน์สัมพันธ์นะคะสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 16 แล้วนะคะ ซึ่งก็เป็น EP สุดท้ายของบทนี้นะคะ ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนนะคะก็คือโจทย์ปัญหาหรมและครนค่ะ มาดูตัวอย่างและวิธีการคิดโจทย์ปัญหากันเลยนะคะ แม่ให้ลูกจัดส้ม6ผล ชมพู่4ผลใส่จาน โดยให้จานแต่ละใบมีผลไม้ชนิดเดียวกัน และมีจำนวนเท่ากัน ลูกจัดผลไม้ได้มากสุดจานละกี่ผล ถ้าสมมุติจัดจานละ1ผล ส้มจะได้6จาน ชมพู่จะได้4 จัดจานละ2จะได้ส้ม3 ชมพู่2จัดจานละ3จะได้ส้ม2จาน จะได้ชมพู่1จานแล้วก็เหลืออีก1ผล จัดจานละ4ส้มจะได้1จานเหลือ2ผล ชมพู่จะได้1จานพอดี จัด5ผลจะได้ส้ม1จานแล้วก็เหลือส้ม1ผล ชมพู่ก็จะหมดแล้วใช่ไหมคะ เพราะมันมีแค่4จัดจานละ6จะได้ส้ม1จาน ส่วนชมพู่ก็จะจัดไม่ได้ ค่ะ เมื่อพิจารณาการจัดผลไม้ในตารางเนี่ย จะเห็นว่าการจัดผลไม้ตามสิ่งที่กำหนดให้นั้น การจัดส้มและชมพู่ใส่จาน จานละ2ผลเนี่ย เป็นการจัดที่ถูกต้อง เพราะจะได้ผลไม้จานละเท่าๆกัน และจานแต่ละใบเนี่ย มีจำนวนผลไม้มากที่สุดและไม่เหลือผลไม้ย้อนกลับไปดูนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าจัดจานละ2ผลจะได้ส้ม3จาน แล้วก็จะได้ชมพู่2จาน ที่เหลือไม่สามารถจัดได้นะคะ เพราะว่ามันจะเหลือเศษหรือบางอย่างก็จะไม่เท่ากัน ทีนี้เราใช้วิธีการหาหรมมาเป็นตัวช่วยในการจัดผลไม้ได้ค่ะ แยกตัวประกอบของ6คือ2คูณ3แยกตัวประกอบของ4คือ2คูณ2ตัวที่ซ้ำกันคือเลข2ใช่ไหมคะ แปลว่าหรมของ6และ4คือ2ดังนั้นสามารถจัดผลไม้ที่มากที่สุดได้คือ2ผล อันนี้คือตัวอย่างโจทย์ปัญหาที่เราจะต้องวิเคราะห์ ต่อไปค่ะ ฝน ต้องมีเงินอย่างน้อยสุดเท่าไหร่ จึงจะซื้อดินสอสีชมพูราคาแท่งละ4บาท หรือดินสอสีเหลืองแท่งละ6บาท แล้วเงินหมดพอดี ดูนะคะ ดินสอสีชมพูมันแท่งละ4แปลว่า1แท่ง4บาท2แท่ง8บาทก็คือการหาพหุคูณนั่นเอง4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20สีเหลืองมันแท่งละ6บาทหาพหุคูณของสีเหลือง6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24ท่องไปเรื่อยๆเสร็จแล้วจากตารางเนี่ยเขาบอกว่าจำนวนเงินที่สามารถซื้อดินสอสีชมพูหรือเหลืองได้แล้วเงินหมดพอดีคือ12บาท12บาทหรือ24บาท หรือ36บาท แต่โจทย์เนี่ยกำหนดให้ใช้เงินน้อยที่สุดดังนั้น12บาทจึงเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะโดยเรามาดูครน.ตัวที่ซ้ำกันเรานับเป็น1ใช่ไหมแล้วก็ที่เหลือเอามาคูณได้เลยดังนั้นครน.ของ4และ6ก็คือ12 2คูณ2ได้4 4คูณ3ได้12แปลว่าฝนต้องมีเงินอย่างน้อยที่สุดเนี่ย12บาทถึงจะซื้อ ดินสอสีชมพูกับดินสอสีเหลืองแล้วเงินหมดพอดีนะคะ ขั้นตอนค่ะเรามาดูขั้นตอนอย่างละเอียด โจทย์บอกว่าครูนิดาต้องการจัดกลุ่มนักเรียนชาย12คนและนักเรียนหญิง18คนให้ได้เข้ากลุ่มทุกคนโดยแต่ละกลุ่มเนี่ยจะต้องมีนักเรียนมากที่สุด และมีนักเรียนชายกับนักเรียนหญิงไม่อยู่กลุ่มเดียวกันครูนิดาจะได้กลุ่มละกี่คนและจัดได้ทั้งหมดกี่กลุ่ม เราจะต้องทำความเข้าใจโจทย์โจทย์นี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็คือการจัดกลุ่มนักเรียนชายและนักเรียนหญิงการจัดกลุ่มมีลักษณะอย่างไรก็คือเราจะต้องจัดให้ได้มากที่สุดแล้วก็หญิงกับชายเนี่ยจะต้องไม่อยู่กลุ่มเดียวกัน สิ่งที่โจทย์ถามเขาถามว่าจะได้กลุ่มละกี่คนแล้วก็ได้ทั้งหมดกี่กลุ่ม ต่อไปวางแผนค่ะ วางแผนจำนวนนักเรียนในกลุ่มเนี่ยจะต้องหาร12และ8ลงตัวเพราะว่า มันจะต้องเท่าๆกันใช่ไหมคะแล้วก็แต่ละกลุ่มเนี่ยจะต้องได้นักเรียนมากที่สุดดังนั้นเราก็จะต้องหาจำนวนที่มากที่สุดที่หาร12และ18ลงตัวก็คือการหาหรมของ12แล้วก็18นั่นเอง เรามาหาหรมค่ะ12กับ18แยกตัวประกอบของ12แยกตัวประกอบของ18มาดูตัวที่ซ้ำมีเลข2ตัวที่ซ้ำมีเลข3 <coughs> มีแค่2ตัวเท่านั้นที่ซ้ำคือ2กับ3 2คูณ3ได้6แปลว่านักเรียนสามารถจัดกลุ่มได้กลุ่มละ6คน ค่ะทีนี้จะจัดได้กี่กลุ่มดูนักเรียนชายก่อน นักเรียนชายมี12คนเอา6ไปหาร6หาร12ได้2กลุ่มนักเรียนหญิงมี18 6หาร18ได้3กลุ่มแปลว่า2กลุ่มกับ3กลุ่มรวมกันได้5กลุ่มนะคะ แปลว่าเวลาเราตอบสิ่งที่โจทย์ถามจะจัดได้กลุ่มละกี่คนก็ตอบว่าครูนิดาจะได้กลุ่มละ6คน และจัดได้ทั้งหมด5กลุ่มนั่นเองค่ะ ตรวจสอบคำตอบว่าถูกไหม12เกิดจาก6คูณ2 18เกิดจาก6คูณ3 2และ3เนี่ยไม่มีตัวหารร่วมที่มากที่สุดแล้วใช่ไหมคะถ้าเราเอา6มา2และ3ไม่มีตัวหารได้แล้วแปลว่า6เนี่ยค่ะคือคำตอบที่ถูกที่สุดแล้ว ทีนี้เขาได้ทั้งหมด5กลุ่มใช่ไหมคะทั้งหญิงและชาย6 5 30ก็เท่ากับจำนวนเด็กนักเรียนทั้งหมดเลย12บวก18ก็30เช่นกันเพราะนั้นคำตอบที่ได้ก็ถูกต้อง ทีนี้เรามาดูการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาหรม.ค่ะคำที่นักเรียนส่วนใหญ่จะเจอมากที่สุดในโจทย์คือใหญ่ที่สุดมากที่สุดยาวที่สุด คำพวกนี้ค่ะเราจะเจอในการหาโจทย์ปัญหาหรม.ตัวอย่างการหาโจทย์ปัญหาหรม.นะคะ ดารินมีคัพเค้ก6ชิ้นโดนัท12แพนเค้ก9ถ้าดารินต้องการแบ่งขนมใส่จานจานละเท่าเท่ากันโดยไม่ให้ขนมปนกัน ดารินจะแบ่งขนมได้มากที่สุดจานละกี่ชิ้นเจอคำว่าอะไรเอ่ยเจอคำว่ามากที่สุดเจอคำว่ามากที่สุดแบบนี้วิเคราะห์เลยว่าเราหาหรม.ของ62และ9 62และ9หาหรม.ตัวเลขอะไรมาหารได้ทั้ง3จำนวน3ใช่ไหมคะ3 2 6 3 4 12 3 3 9หารต่อมีอะไรหารได้ทั้ง3ตัวอีกไหมไม่มีแล้วนอกจาก1แปลว่า3ก็คือหรม.ของ62และ9แล้วก็เราก็ตอบว่าดารินแบ่งขนมได้มากสุดจานละ3ชิ้น ต่อไปค่ะนักเรียนชั้นป .6/1 เป็นนักเรียนชาย18คนหญิง27คนครูต้องการแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่มโดยทุกกลุ่มมีสมาชิกทั้ง2เพศ และสมาชิกเพศเดียวกันมีจำนวนเท่ากันครูจะแบ่งกลุ่มนักเรียนได้มากสุดกี่กลุ่มชายกี่คนหญิงกี่คน เราก็หาหรม.ของ18และ27 18เกิดจาก2คูณ3คูณ3 27เกิดจาก3คูณ3คูณ3ตัวที่ซ้ำกันคือ3และ3แปลว่า9ได้9นะคะแปลว่านักเรียนที่แบ่งได้เนี่ยมากที่สุดก็คือ9กลุ่ม ได้ที่มากสุด 9 กลุ่มแล้ว ทีนี้เรามาดูว่าจะแบ่งนักเรียนชายได้กี่คนเอา 9 ไปหาร 18 ก็แปลว่าได้ 2 คน 9 หาร 27 ได้ 3 คน แปลว่านักเรียนสามารถแบ่งได้ 9 กลุ่ม โดยประกอบด้วยชาย 2 และหญิง 3 นั่นเองค่ะ พนักงานต้องการนำขยะแต่ละประเภทใส่ถุงดำ มีขยะทั้งหมด 42 ชิ้น แก้ว 36 กระดาษ 30 โดยแต่ละถุงบรรจุเนี่ยจะต้องบรรจุเท่าๆกันและใส่ขยะลงถุงได้มากที่สุด อาจจะคำว่ามากที่สุดอีกแล้ว จะใช้ถุงทั้งหมดกี่ถุง เราวิเคราะห์เราก็จะต้องหาหรมใช่ไหมคะ หาหรมเสร็จเอาไปหารจำนวนทั้งหมด แล้วก็จะได้ออกมาเป็นถุงของแต่ละชนิดแล้วเอามาบวกกัน หาหรมของ 30 36 42 อะไรหารได้ 3 หารได้ 3 หาร 30 ได้ 10 3 หาร 36 ได้ 12 3 หาร 42 ได้ 44 14 ต่อไปหารต่อเอา2หาร 2 หาร 10 ได้ 5 2 หาร 12 ได้ 6 2 หาร 14 ได้ 7 5 6 7 ไม่มีอะไรหารได้แล้ว แปลว่า 3 กับ 2 คูณ 2 ได้ 6 6 ก็คือหรมของ 30 36 42 ทีนี้เรามาดูว่าจะได้กี่ถุง ใส่ถุงมากสุดได้ 6 ชิ้นใช่ไหมคะ 6 เนี่ยไปหาร 30 มันได้ 5 6 ไปหาร 36 ได้ 6 6 ไปหาร 42 ได้ 7 5 บวก 6 บวก 7 ก็จะได้ 18 ถุงนั่นเอง ต่อไปค่ะ โจทย์ต่อไปร้านขายดอกไม้มีดอกทานตะวัน 250 ดอก ดอกทิวลิป 120 ดอก ดอกเดซี่ 150 ดอก จัดเป็นช่อช่อละเท่าเท่ากัน โดยดอกไม้แต่ละชนิดไม่ปะปนกัน จะใช้ดอกไม้ช่อละกี่ดอกและจัดได้กี่ช่อเจอคำว่าช่อละเท่าเท่ากัน เจอคำว่าไม่ปะปนกัน แบบนี้ก็คือหาหรมนั่นเอง หารนะคะ 5 หาร 120 ได้ 24 5 หาร 150 ได้ 30 5 หาร 250 ได้ 50 2 หาร 24 ได้ 12 2 หาร 30 ได้ 15 2 หาร 50 ได้ 25ไม่มีอะไรหารได้แล้วใช่ไหมคะ ก็เอา 5 กับ 2 มาคูณกัน 5 คูณ 2 ได้ 10 แปลว่าเราสามารถจัดช่อดอกไม้เนี่ยได้ช่อละ 10 ดอก ได้กี่ช่อไปดู10 หาร 120 มันได้ 12 ช่อ 10 หาร 150 ได้ 15 ช่อ 10 หาร 250 ได้ 25 ช่อ 12 บวก 15 บวก 25 ได้ 52 ช่อค่ะ ต่อไปจะเป็นโจทย์ปัญหาของการหาครนนะคะครนสิ่งที่นักเรียนจะเจอก็คือคำว่าน้อยที่สุดสั้นที่สุดเมื่อพร้อมกันครั้งแรกคำเหล่านี้นักเรียนจะเจอในโจทย์การหาครน ดู ตัวอย่างโจทย์ เกียร์เนี่ยตั้งนาฬิกาปลุกไว้3เรือนโดยให้ปลุกพร้อมกันครั้งแรก6โมงแล้วก็เรือนแรกเนี่ยปลุก2นาทีเรือน2ปลุก4นาทีเรือน3ปลุก8นาทีนานเท่าใดที่นาฬิกา3เรือนจะปลุกพร้อมกันอีกครั้งมีคำว่าพร้อมกันอีกครั้งลักษณะนี้คือการหาครน หาพหูคูณของ2พหูคูณของ4พหูคูณของ8ดูตัวเลขที่ซ้ำกันมีเลข8เลข16ซึ่ง8กับ16เนี่ยตัวเลขที่น้อยที่สุดคือเลข8ใช่ไหมคะดังนั้นครนของ2 4 8ก็คือเลข8แปลว่าเราจะปลุกพร้อมกันอีกครั้งเริ่มต้น6โมงใช่ไหมบวกไปอีก8นาทีแปลว่าพร้อมกันคือ6โมง8นาทีค่ะ ต่อไปค่ะโอเออันมีลูกอมคนละเท่าเท่ากันทั้ง3นำลูกอมที่มีอยู่ไปแจกเด็กๆทั้งหมดโดยโอแจกได้20คนเอแจกได้25คนและอันแจกได้30คนแต่ละคนได้รับลูกอมจากคนเดียวกัน แต่ละคนที่ได้รับลูกอมจากคนแจกคนเดียวกันจะได้รับลูกอมเท่ากัน โอเอและอันมีขนมปังอย่างน้อยที่สุดคนละกี่เม็ด อันนี้ก็คือหา ครนนะคะเพราะว่ามันมีคำว่าน้อยที่สุดใช่ไหม20แยกตัวประกอบคือ2 2 5 25คือ5 5 30 2คูณ3คูณ5หาตัวที่ซ้ำ2 3กับ2ใส่ไว้5 3กับ5ใส่ไว้ที่เหลือ2 3 5เราก็เอามาใส่ทั้งหมดคูณกันได้300เมตรแปลว่า ทั้ง3คน O A N มีขนมปังอย่างน้อยที่สุดคนละ300เม็ดคือคำตอบค่ะ ข้อต่อไปนะคะตัวอย่าง พี่ปังยิ้มอบขนมปัง3ชนิดโดยขนมปังปอนใช้เวลา30นาทีขนมปังฝรั่งเศสใช้เวลา40นาทีและขนมปังช็อกโกแลตใช้เวลา20นาที อีกกี่นาทีพี่ปังยิ้มจะอบขนมเสร็จพร้อมกันทั้ง3ชนิด เจอคำว่าพร้อมกันแบบนี้ใช่ไหมคะเจอคำว่าพร้อมกันพร้อมกันทั้ง3ชนิดพร้อมกันแบบนี้ก็คือหาครนค่ะ อะไรหาร20 30 40ได้5 5หาร20ได้4 5หาร30ได้6 5หาร40ได้8ต่อไปเอา2หาร2หาร4ได้2 2หาร6ได้3 2หาร8ได้4เอา2หาร2หาร2ได้1 2หาร3ไม่ได้ดึงลงมา2หาร4ได้2 ทีนี้เอา ตัวที่เอามาหารและผลหารคูณกันทั้งหมดเลยค่ะ2คูณ5คูณ2คูณ2คูณ3คูณ2ได้120แปลว่า120นาทีคือคำตอบที่จะอบขนมเสร็จพร้อมกันทั้ง3ชนิด ข้อต่อไปนะคะตัวอย่าง นักวิทยาศาสตร์พบว่าสารเคมีจะทำ ปฏิกิริยาเป็นเวลาดังนี้ในหลอดสีเหลืองทุกๆ5นาทีหลอดทดลองสีฟ้าทุกๆ10นาทีและหลอดสีม่วงทุกๆ15นาทีโดยเริ่มทดลองเวลา 10:30 น.เวลาใดที่สารทั้ง3จะทำปฏิกิริยาพร้อมกันอีกครั้งมีคำว่าพร้อมกันหาครน5หาร5ได้1 5หาร10ได้2 5หาร15ได้3ไม่มีอะไรหารต่อได้แล้วแปลว่าคำตอบ นักเรียนก็เอา5คูณ1คูณ2คูณ3มาคูณกัน5คูณ2คูณ3ได้30นาทีเราก็บวกเพิ่มไปเริ่มตอน 10:30 น.บวกไปอีก30นาทีก็เป็น 11 นาฬิกาใช่ไหมคะ ทั้ง3สีจะทำปฏิกิริยาพร้อมกันอีกครั้ง สรุปนะคะการหาโจทย์ปัญหาหรมและครนเนี่ยค่ะกระบวนการแก้ปัญหาจะมี4ขั้นคือทำความเข้าใจโจทย์วางแผนลงมือทำและตรวจสอบใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาหรมและครนได้การแก้โจทย์ปัญหาหรมและครนค่ะนักเรียนจะต้องพิจารณาว่าโจทย์เนี่ยต้องการทราบอะไรถ้าเป็นสิ่งที่น้อยสุดแปลว่าโจทย์ต้องการให้เราหาครน แต่ถ้าเป็นสิ่งที่มากที่สุดเราจะหาหรม สังเกตดูคำที่เขาให้มาดีๆนะคะ ตัวอย่างหน้า47ในหนังสือเรียนให้นักเรียนทำทุกข้อเลยเดี๋ยวเรามาช่วยกันวิเคราะห์ก่อนว่าโจทย์แต่ละข้อเนี่ยเขาต้องการให้หาอะไร ข้อ1นี่ระบุมาแล้วว่าให้หาหรม ข้อ2หาครน มาดูข้อ3วิรยาระบายสีรูป15แผ่นน้องสาวระบายสีรูป9แผ่นทั้งสองคนช่วยกันจัดรูปทั้งหมดใส่กล่องกล่องละเท่าๆกัน ให้มีจำนวนมากสุดโดยไม่ให้รูปของแต่ละคนอยู่ในกล่องเดียวกัน กล่องแต่ละใบมีรูปกี่แผ่น เจอคำว่าจำนวนมากที่สุดข้อนี้ก็ต้องหาอะไรเอ่ย ข้อนี้ก็ต้องหา หรม นักเรียนไปลงมือหาเองนะ ครูจะช่วยวิเคราะห์ข้อ4มาลินใส่ปุ๋ยให้ต้นกุหลาบทุก7วันใส่ปุ๋ยให้ต้นบานบุรีทุก10วันถ้ามาลินใส่ปุ๋ยต้นไม้เนี่ยทั้ง2ชนิดครั้งแรกมีคำว่าพร้อมกันอีกกี่วันจึงมีโอกาส ใส่ปุ๋ยทั้งสองพร้อมกันอีกครั้งมีคำว่าพร้อมกันแบบนี้หา ครนนะคะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ ครูพละศึกษาต้องมีลูกบอลอย่างน้อยกี่ลูกมีคำว่าอย่างน้อย มีคำว่าอย่างน้อย เมื่อแจกลูกบอลให้นักเรียนเล่นคนละลูก ครั้งละ 8 ลูก 10 ลูก 12 ลูก แล้วลูกบอลหมดพอดี มีเจอคำว่าอย่างน้อยแบบนี้ก็หาครน ข้อ 6 นภาต้องการบรรจุแยมองุ่น 12 ขวด แยมสับปะรด 16 และแยมส้ม 24 ใส่ตะกร้าทั้งหมด โดยให้ตะกร้าแต่ละใบบรรจุใส่ขวดแยมให้ได้มากสุด และไม่ให้ขวดแยมแต่ละชนิดปนกัน ตะกร้าแต่ละใบบรรจุขวดแยมได้กี่ขวด และต้องใช้ตะกร้าทั้งหมดกี่ใบ คำที่นักเรียนเจอคือคำว่ามากที่สุดใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็หาหรม ต่อไปข้อ 7 ค่ะ แม่ให้เงินแอม 180 บาททุกๆ 3 วัน ให้เงินออม 120 บาททุกๆ 2 วัน และให้เงินโอ 240 บาททุกๆ 4 วัน จ่ายเงินครั้งแรกให้ลูกพร้อมกัน ผ่านไปอีกกี่วันลูกทั้ง 3 ถึงจะได้เงินพร้อมกันอีกครั้ง อันนี้ก็หา มีคำว่าพร้อมกันอีกครั้ง ก็หาครน โอเคค่ะ ให้นักเรียนไปลงมือหาคำตอบให้ครบเลยนะคะ ทั้ง 7 ข้อ อันนี้โจทย์อยู่ในหนังสือเรียนหน้า 47 ของนักเรียน เสร็จแล้วไปวิเคราะห์เอาเอง ทำหาคำตอบเอาเองในแบบฝึกหัดหน้า 32 และ 33 และลงมือทำใบงานที่ 4 เรื่องโจทย์ปัญหาหรมและครน โดยครูแขวนใบงานไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เราเรียนจบกันแล้วทั้งหมดในเนื้อหาส่วนนี้ครบทั้ง 16 EP เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบข้อสอบท้ายบทด้วยนะคะ ครูได้สร้างข้อสอบในเป็น Google Form ไว้แล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนลงมือทำด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่บทหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ